ซึ่งเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ นำภาษาอังกฤษมาสอน ให้กับนักเรียนและก็ท่านผู้ชมที่สนใจฟรีนะครับ
หน้า 41 นี้นะครับผมคำสั่งเขาบอกว่าให้ read and match read นะครับแปลว่าอ่าน and และนะครับ match จับคู่นะครับ คำว่าอ่านและจับคู่ก็คือให้ลูกๆดูว่าอ่านข้อความในช่องหมายเลขหนึ่งนะครับนะแล้วก็จับคู่กับภาพนะครับนะหมายเลขหนึ่งก็จะจับคู่กับภาพ B ก็นำภาพ B มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือต้องอ่านเนื้อเรื่องก่อนนะครับนะ เนื้อเรื่องนั้น นะครับ เขาเขียนไว้ว่า I live in the mountain นะครับ I ฉัน live อาศัยอยู่ in ใน the mountain ภูเขา ฉันอาศัยอยู่ในภูเขา นี่นะครับคำแปลนะครับนะ I ฉัน eat กินนะครับ fish ปลา and และ honey นะครับน้ำผึ้ง I ฉัน can สามารถนะครับ run วิ่ง ฉันสามารถวิ่ง I ฉัน sleep นะครับนอน during ระหว่าง the day วัน ฉันนอนระหว่างวัน What animal am I นะครับ What animal แปลว่าสัตว์อะไร am I ที่ฉันเป็น นะครับ ดังนั้นคุณครูก็เลยแปลมาให้ว่าฉันอาศัยอยู่ในภูเขา ฉันกินปลาและน้ำผึ้ง ฉันสามารถวิ่งนะครับ ฉันนอนกลางวัน ฉันคือสัตว์อะไรนะครับนะ แปลออกมาแล้วได้ดังนี้ นะครับ ดังนั้นก็เลยนำภาพของคำว่า นำภาพของภาพหมีนะครับนะ นำ อักษร B มาใส่เพิ่มลงไปตรงนี้ นั่นก็คือหมีนั่นเองนะครับผม เขาบอกว่า I live in the mountain นะครับ แปลว่าฉันอาศัยอยู่ในภูเขานะครับ I ฉัน live อาศัยอยู่ in ใน mountain ภูเขานะครับนะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ I ฉัน eat กินนะครับ insect นะครับแปลว่าแมลง ฉันกินแมลง I sleep during the day นะครับ ฉันนอนระหว่างวันก็คือฉันนอนกลางวันนั่นเองนะครับ I fly at night fly แปลว่าบินนะครับนะ at night แปลว่ากลางคืน ฉันบินกลางคืนนะครับ What animal am I เหมือนที่คุณครูแปลไปแล้วข้างเบื้องต้นนะครับ What animal แปลว่าสัตว์อะไรนะครับ am I แปลว่าฉันเป็นสัตว์อะไร ก็นำภาพ C มาเขียนลงไปก็คือ bat ค้างคาวนั่นเองนะครับนะ ตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนไว้ให้นะครับ bat นะครับนะ bat bat ค้างคาวนะครับ ข้อ 2 นี่ bear หมีนะครับ ข้อแรกนี่ dolphin dolphin นะครับนะ ปลาโลมา มาดู ข้อต่อไปกันนะครับนะ <coughs> โทษทีครับ นั่นก็คือ I live in the sea นะครับ ฉันอาศัยอยู่ในทะเล I eat small fish นะครับ ฉันกินปลาตัวเล็กๆนะครับ small แปลว่าเล็ก fish แปลว่าปลา I don't sleep a lot นะครับ ฉันนอนไม่มากนะครับนะ I don't sleep แปลว่าฉันไม่นอนนะครับ a lot มาก ก็คือฉันนอนไม่มากนั่นเองนะครับ อย่าไปแปลว่าฉันไม่นอนมาก ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ฟังได้อยู่ภาษาไทย แปลว่าฉันนอนไม่มากนะครับ นอนนิดๆหน่อยๆ I can swim very fast นะครับ ฉันสามารถ I ฉัน can สามารถ swim ว่ายน้ำ very มากๆ fast เร็วนะครับนะ What animal am I? ฉันคือสัตว์อะไร ตอบข้อ A คือปลาโลมานะครับ นี่คือคำแปล โอเคนะครับ ภาพเสียงขึ้นมาแล้วนะครับ ขอขอบคุณมาก ๆ นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ทำให้ท่านผู้ชมรอฟังอยู่นะครับนะ ก็ในเนื้อเรื่องข้อที่2ข้อที่ 8 กันนะครับคำสั่งบอกว่า imagine นะครับ ให้จินตนาการว่า you are animal ว่าคุณเป็นสัตว์นะครับนะ ให้จินตนาการว่าคุณเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง use ให้ใช้นะครับ the question คำถาม in the box นะครับ ก็คือในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับคำถาม to help you เพื่อที่จะช่วยคุณนะครับ then และแล้วนะครับให้ write ให้เขียน about เกี่ยวกับ yourself คุณตัวคุณเองนะครับ and draw แล้วก็วาดภาพนะครับ a picture draw a picture วาดภาพ of yourself ตัวคุณเอง นั่นก็คือให้นักเรียนสมมุติว่าตัวนักเรียนเองนั้นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง และสัตว์ชนิดนั้นนะครับ อาศัยอยู่ที่ไหนนอนเมื่อไหร่กินอะไรนะครับ และให้วาดสัตว์ชนิดนั้นลงไปตรงนี้นะครับนะให้วาดลงไปตรงนี้ นะครับ คำถามก็ถามว่า what animal you are you นะครับ ก็คือคุณเป็นสัตว์อะไรนะครับนะ ก็เลยเขียนว่า I am a bear ฉันเป็นหมีนะครับ ฉันคือหมี เขาถามว่า what do you eat คุณกินอะไรนะครับ What do you live นะครับ คุณอาศัยอยู่ที่ไหนก็ตอบว่า I live in the mountain นะครับฉันอาศัยอยู่ใน <laughs> ลิ้นพันกันเลยอยู่ในภูเขานะครับ I eat fish นะครับ ฉันกินปลานะครับนะ และ honey นะครับ น้ำผึ้งนะครับ What do you eat คุณกินอะไร When do you sleep นะครับ คุณนอนเมื่อไหร่นะครับ ก็ I sleep during the day นะครับ ก็คือฉันนอนกลางวันนั่นเองนะครับ during แปลว่าระหว่าง the day วัน ฉันนอนระหว่างวันก็คือฉันนอนกลางวันนั่นเองนะครับผม และแล้วก็วาดภาพหมีลงไปตรงนี้นะครับนักเรียน แต่ถ้านักเรียน สมมุติว่าตัวเองเป็นสัตว์อะไรก็ <laughs> ขอขอบคุณนะครับนะ มีลูก เขียนมานะครับว่าทางนี้อยู่ม.1 นะครับ ดูครูสอนตลอดเลยค่ะ ครับผมนะคุณครูอยากที่จะให้ความรู้แก่เด็กๆนะครับ เท่าที่คุณครูจะให้ได้นะครับ ลูกเรียนอยู่ม.1 ก็ไปดูคลิปของม.1 ได้นะครับ ลูกนะ คุณครูทำหนังสือ Access ไว้นะครับม.1 และทำหนังสือ Close Up ไว้นะครับนะ2เล่มนะครับนะม.1 เนี่ย โอเคครับเป็นว่าจบหน้า 41 นะครับแหมกว่าจะจบหน้าแรกนี่ขัดข้องทางเทคนิคหลายอย่าง
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.